เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน ที่คุ้มสีฐานมหาวิทยาลัยขอนแก่น ดอกเตอร์ณรงค์ชัย อัครเศรณี นายกสภามหาวิทยาลัยขอนแก่น เป็นประธานกล่าวเปิดโครงการนิทรรศการจัดแสดงผลงานการวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรไทย มหาวิทยาลัยขอนแก่น KKU HERB Fair สองพันยี่สิบเอ็ด เพื่อเผยแพร่และประชาสัมพันธ์ให้ผู้ที่สนใจทั้งภายในและภายนอกมหาวิทยาลัย รวมถึงผู้ประกอบการต่างๆได้รับทราบ และอาจนำไปสู่การต่อยอดในเชิงพาณิชย์ต่อไป โดยมีนายสุเทพมณีโชติรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น พร้อมด้วยรองศาสตราจารย์นายแพทย์ชาญชัยพานทองวิริยกุล อธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่น ตลอดจนผู้บริหารและแขกผู้มีเกียรติร่วมงาน
ทำเช่นนี้เนี่ยเพราะว่ามีความเห็นว่า สังคมไทยเนี่ย ไปเน้นในเรื่องของ สาธารณสุขหรือว่ายาแบบตะวันตกเนี่ยเยอะมาก ซึ่งไม่ใช่ไม่ดีนะครับไม่ใช่ไม่ดีแต่มาเยอะในขณะเดียวกันทำให้ สายยาที่มาทางฝั่งไทยฝั่งตะวันออกฝั่งสมุนไพรเนี่ยน้อยไป แล้วก็เหตุผลเนี่ยที่มันน้อยก็เพราะว่าความสามารถทางสมุนไพรจะมีได้จริงก็ต่อเมื่อสามารถสกัดได้อย่างดีเยี่ยม สกัดสารพิเศษออกมาให้ได้อย่างดีเยี่ยมนะครับซึ่งถ้าทำได้แล้วเชื่อว่าสมุนไพรเนี่ยจะสามารถมีส่วนช่วย ในเรื่องของสุขภาพในเรื่องของการใช้ชีวิตรักษาพยาบาลหรือว่ารักษาตัว ทำให้สวยงามนะทำให้สุขภาพดีไม่ว่าจะแม้แต่รวมทั้งสัตว์ด้วยก็เช่นเดียวกันเนี่ยนะครับแล้วพอดีผมเห็นว่ามขเนี่ยมีความสามารถในการสกัดสารที่ดีเหล่านี้ ร่วมกับท่านอธิการก็เลยคิดว่าเราอยากจะประกาศเรื่องนี้ให้สังคมได้ทราบกัน
คิดว่าผลงานเป็นที่น่าพอใจครับแล้วก็คิดว่าแต่ก็ยังไม่เพียงพอครับมันยังมีหลายตัวที่เรายังจะต้องพัฒนาต่อแล้วก็รวมทั้งเพิ่มประเภทของผลิตภัณฑ์ให้มากขึ้นด้วยครับ